สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีกันย์ ลัคนากันย์ประจำช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า มีนาคมนี้นะคะ การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตกสามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลย พาร์ทคนโสด ชาวกันย์ สถานการณ์ความรักของคุณสามเหรียญนะคะ The World สามถ้วย สองถ้วย โห คุณมีโอกาสจะได้เจอคนที่ถูกใจนะคะ ได้เรียนรู้ได้คุยกันศึกษาดูใจทำความรู้จักกันผ่านเพื่อน อาจจะเป็นคนแนะนำนะคะ แนะนำให้รู้จักหรือรู้จักผ่านเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนหรืออะไรเงี้ยในวงเพื่อนเนี่ยแหละค่ะนะคะ ในวงสังคมที่คุณอยู่ในปัจจุบันนะคะ ก็จะได้เริ่มอะไรใหม่ๆกับคนคนนี้ เริ่มทำความรู้จักนะ ยังไม่ได้คบนะคะ ทำความรู้จักกันนะ แต่คุณรู้สึกเดียวคนนี้อ่ะ ต่อไปสถานการณ์ของคนคนนั้นเป็นยังไง Page of Swords Knight of Cups Ace of Swords Queen of Wands สองไม้เท้า ธาตุลม ธาตุไฟนะคะ ค่อนข้างเด่นนะ เมษสิงห์หรือธนูที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ กุม เมถุนหรือตุลที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ คือคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะ หรือเป็นเพื่อนของเพื่อนของของเพื่อนของเพื่อนที่อยู่ในโลกออนไลน์นะคะ รู้จักกันผ่านโลกออนไลน์ แนะนำให้รู้จักกันผ่านโลกออนไลน์ต่างๆก็เป็นไปได้นะคะ อืม มีคนเข้ามาจีบเขานะในช่วงเนี้ยเรื่อยๆเลย ว่าเขาเป็นคนที่ช่วงนี้จะเสน่ห์ร้อนแรงนิดนึงนะคะ แต่ในใจของเขาอะเหมือนมันจะมี เขาก็อยากจะเริ่มต้นบางอย่างในความสัมพันธ์นะ แต่เขาเหมือนจะมีความกลัวนะคะ ความกังวลหรือปัญหาบางอย่างในเรื่องของ mindset ในเรื่องความรักนะ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณล่ะ ถ้าได้คุยกันแล้วได้รู้จักกันเนี่ยนะคะ Tower สองเหรียญ มันก็ไม่ได้หวือหวาเท่าสองถ้วยของคุณนะคะ เพราะว่าคนคนนี้เนี่ยเขามีคนคุยอยู่เหมือนกัน เพราะว่ามีคนเข้ามาจีบเขาใช่ไหม เมื่อกี้ แล้วก็สองเหรียญด้วย คือเขาไม่ได้แบบอะไรมากมาย ไม่ได้ช็อกซีนีมา ไม่ได้แบบตื่นเต้นหรืออะไรเท่าเราเลยนะคะ ก็คุยได้นะ คุยได้ อืม ไม่ได้ปิดกั้น แต่ก็คือถ้าเป็นถามว่าเป็นความรู้สึกระดับไหนก็เป็นระดับเพื่อนนะคะ ฝั่งคุณรู้สึกยังไง คิดยังไงกับเขา โอ้โห สี่ถ้วย คุณรู้สึกเลยว่าเขาไม่ค่อยตอบสนองอะไรคุณเท่าไหร่ คุณรู้สึกว่าเขาไม่สนใจคุณหรือเปล่า นะคะ เขาไม่สนใจเราหรือเปล่าเนี่ย หรือยังไงนะคะ แต่เรารู้สึกดีๆกับเขานะ เราอยากสานสัมพันธ์จากความเป็นเพื่อนก็ได้ แต่ช่วยสนใจคุณบ้างสักเล็กน้อยก็น่าจะมากกว่านี้ก็น่าจะดีนะคะ ต่อไปนะ สิ่งที่อยู่ในใจคนคนนี้นะคะ หกดาบ อืม เข้าใจแล้วว่าความหนึ่งดาบ ของเขาที่มันขึ้นมาคืออะไร น่าจะเป็นเรื่องปัญหาเก่าๆ เกี่ยวกับคนรักเก่า และช่วงนี้มีคนเข้ามาค่อนข้างเยอะ การที่เขาจะคัดสรรใครเนี่ยมันอาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อย แล้วยิ่งมีตัวเลือกเยอะ เขาก็จะยิ่งรู้สึกว่า ไม่จำเป็นต้องให้ความสำคัญกับใครเป็นพิเศษก็ได้มั้งในช่วงนี้นะคะ โอเคต่อไปบทสรุป หกไม้เท้าเจอคนถูกใจ ช่วงนี้เสน่ห์ของคุณค่อนข้างแรงนะคะ แต่เสน่ห์ของคุณเก็บไว้โฟกัสที่คนคนนั้นแหละนะคะ ที่ไพ่ขึ้นมานะ อืม เกี่ยวกับเพื่อนนะคะ Empress เจอคนที่ถูกใจไม่พอเจอคนที่คุณรู้สึกว่าเข้ากับคุณ หรือเหมาะสมกับคุณนั่นเอง คุณรู้สึกนะว่าเป็นอย่างนั้น แต่ฝั่งเขาอาจจะไม่ได้รู้สึกเหมือนเรานะคะ อย่างที่บอก ต่อไปนะ งี่เง่าไปนิด ยังไม่ลืมเธอ รักตัวเอง Open Mind เปิดใจนะคะ เป็นตัวของตัวเอง คุณสนุกสนาน ร่าเริง มีความสุขยังไงก็ขอให้เก็บตรงนั้นอะ หรือว่าเขาเรียกว่า คือเก็บตรงนั้นเอาไว้ ออกมาน่ะ คือมันเป็นเรื่องราวที่ดีไง มันเป็นจุดดีนะคะ ความสนุกสนานหรือรอยยิ้มนะคะ ทำให้เขาได้เห็นว่าในมุมเนี้ย คุณมีมุมนี้ที่น่าสนใจนะ This could be the one คุณรู้สึกว่าคนนี้เป็นคนที่ถูกใจมากๆเลยอะนะคะ โอเค เอ่อ part คนโสดนะคะ ก็ประมาณนี้ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ part ของคนมีคู่นะ ไพ่สลับกันได้ระหว่างคุณและคนรักของคุณนะคะ สถานการณ์ฝั่งคุณ Wheel of Fortune แปดดาบสี่เหรียญมีอะไรในใจเก็บกดเก็บ มันเอาไว้นะคะ สถานการณ์เหมือนจะเปลี่ยนแปลงนะ แต่อาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น เพราะเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยมันกลับกลายเป็นว่าเราอึดอัดกว่าเดิม เราตัดสินใจจะออกก็ออกไม่ได้ จะอยู่ต่อก็อึดอัด แล้วก็ไม่มีความสุข มันเครียด มันกังวลนะคะ เราก็ไม่อยากจะปล่อยเขาไป เราก็ไม่อยากให้เขาปล่อยเราไปเหมือนกัน ห้าดาบ แต่ท้ายที่สุดแล้วอ่ะ การที่อยู่อย่างเงี้ย มันก็ไม่ต่างจากการที่แบบแยกย้ายกันไปแล้ว หรือการแบบต่างคนต่างเดินไปในเส้นทางของตัวเองแล้ว เพราะใจมันไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ต่อไป ไพ่ฝั่งเขาเป็นยังไง Strength The Star ดูเขาเข้มแข็งขึ้นนะ ดูเขามีแรงมีกำลังมากขึ้นที่จะก้าวออกไปจากความสัมพันธ์น่ะ อืม เพราะช่วงนี้เขาค่อนข้างมีเสน่ห์ด้วยนะคะ มีเสน่ห์หวั่นไหว มีคนเข้ามาทำให้เขาหวั่นไหว มีคนมาสนใจเขาเยอะ มันทำให้เขารู้สึกพราว รู้สึกมี มี power ขึ้นมา แล้วก็รู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้นด้วยนะคะ อืม ต่อไปเรามาดูความรู้สึกเขาซิว่า เขาจะเอายังไง ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ ความคิดที่เขามีต่อคุณเนี่ย <coughs> เขาจะเอายังไงกับคุณ Page of Pentacles Ace of Wands สามเหรียญ The Sun ห้าไม้เท้า อืม เอาแต่ใจนะ เอาแต่ใจแล้วอยากที่จะให้อะไรเป็นไปอย่างใจเขานะคะ คิดว่าเรื่องนี้น่าจะประนีประนอมได้นะ ใน ในทางของความคิดของเขาอะค่ะ แต่ในขณะเดียวกัน ในขณะเดียวกันเขารู้สึกว่ามันไปกันได้ยากอะ เพราะมันมีหลายๆอย่างที่มันเข้าใจกันไม่ตรงกันแล้วอะ เขารู้สึกว่ามันเข้ากันไม่ได้นะคะ มันจะไปต่อยังไง เขาก็อยากที่จะคุยต่อหรือยัง ยังสามารถคุยกันได้บ้างนะคะ แต่ในท้ายที่สุดแล้วอะ มัน มันน่าจะยาก มันน่าจะไม่ค่อยไหวอะนะคะ ต่อไปนะ คุณคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขา สองดาบ สับสน คุณรักเขามากนะ แล้วคุณก็มีความหวังในตัวเขาว่าเขาจะเหมือนเดิม หรือเขาจะเลือกเรา หรือเขาจะแบบกลับมาดีกับเรานะคะ แต่แต่หลายสิ่งหลายๆอย่างที่เราพยายามทำให้เขา หรือพยายามทำให้ หรือทุ่มเทในความสัมพันธ์เนี่ย เขากลับเพิกเฉย เขากลับไม่ค่อยสนใจ ไม่ค่อยเหลียวแล ไม่ค่อยที่จะเขาเรียกอะไรเมินเฉยใส่เรานะคะ อืม สื่อสารอะไรออกไปก็ไม่ค่อยถูกหูเขาเท่าไหร่ ไม่ค่อยเข้าหูทำอะไรก็ ผิดไปหมดเลย ผิดหูผิดตาไปหมดเลย สิ่งที่อยู่ในใจเขาสามดาบ เขาไม่อยากจะทรมานความสัมพันธ์ต่อไปอีกแล้ว แต่เขาก็ไม่สามารถพูดออกมาเป็นประโยคหรือทำอะไรให้มันชัดเจนได้ หรือตัดสินใจอะไรได้ในความสัมพันธ์ นะคะ คือเขาก็ยังมีความรู้สึก ผูกพันน่ะ นะ ถึงแม้ว่าใจมันจะแบบ ไม่เหมือนเดิมแล้วก็ตามนะคะ เหมือนที่ยังอยู่ก็คือเยื่อใย เยื่อใยความผูกพัน ต่อไปนะคะ บทสรุป Wheel of Fortune มีความหวังว่าความสัมพันธ์น่าจะกลับมาดีขึ้น แต่ว่ามาคู่กับเดทนี่น่าจะค่อนข้างยาก หกถ้วย อยากจะกลับไปคืนดี เราพร้อมที่จะให้โอกาสเขา เราพร้อมที่จะ มีพื้นที่ให้กับเขาอะ ไม่อยากจะไป ไป ถ้าเคยกดดันเขาหรืออะไร เราก็อยากจะ ให้เขาได้มีพื้นที่ของตัวเอง พยายามจะเข้าใจในโมเมนต์ของเขามากขึ้น แต่ว่าการพยายามใน ในการที่จะยื้อความสัมพันธ์มันอาจจะยื้อได้แค่สถานะประมาณนี้นะคะ แต่ความรู้สึกอาจจะไม่ได้เหมือนเดิม ไปต่อไม่ไหว คิดยังไง คบกันนะ กลับมาคบกันเหมือนเดิม กลับมา มั่นคงเหมือนเดิมได้ไหม Heart to Heart Conversation ให้โอกาสความสัมพันธ์ นะคะ แต่ช่วงนี้อย่าโฟกัสไปในเรื่องของการงานการเงินก่อนจะดีกว่า บางสิ่งบางอย่างอะ หรือหลายๆอย่างก็แล้วแต่นะคะ เหมือนไพ่บอกว่า ให้เราซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเอง แล้วก็สื่อสารออกไปแบบนั้น แล้วคำตอบมันจะออกมาเป็นยังไง สิ่งนั้นคือสิ่งที่เราจะต้องยอมรับ ไม่ว่าจะเป็นคำตอบโดยทางตรง หรือทางอ้อมก็ตาม นะคะ เราก็ต้องทำความเข้าใจเพราะว่าฝั่งเขาก็คงจะไม่ได้พูดออกมาตรงๆหรอก นะคะ โอเค พาร์ทคนมีคู่ก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ไพ่สามารถสลับกันได้ระหว่างคุณและก็คนคุยนะคะ ไพ่ฝั่งคุณนะ Page of Pentacles เจ็ดดาบ แอบส่อง แอบสืบเรื่องราวของเขานะคะ แต่ในช่วงนี้เนี่ยสถานการณ์ความรักไม่ค่อยมีอะไรหวือหวาเท่าไหร่ ค่อนข้างนิ่งๆ หรือค่อนข้างที่จะชินๆไปกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วนะคะ ชาวธาตุดินธาตุลมค่อนข้างเด่นนะ มังกรพฤษภหรือกันย์ กุมภ์เมถุนหรือตุลที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์นะคะ ทีนี้ในมุมของคนคุยของคุณเป็นยังไง สี่เหรียญ สี่ถ้วย Page of Wands สองไม้เท้าห้าดาบนะคะ ช่วงนี้เขาจะ เฟดเฟดหรือ ตัด นะคะ กับตัวเลือกบางตัวเลือกไป หรือตัวเลือกที่เขามีอะค่ะ อาจจะเลือกตัดเขาออกไป ซึ่งน่าจะไม่ใช่คุณหรอก น่าจะเป็นตัวเลือกอีกคนหนึ่งนะคะ เพราะช่วงนี้เขา เขาดูจะโฟกัสกับอะไรบางอย่าง อยู่ จนเพิกเฉยกับบางอย่างไป และบางอย่างนั้นน่ะ สิ่งที่ถูกเพิกเฉยอะค่ะ เริ่มจะไม่ไหวนะคะ เริ่มจะ ไปต่อไม่ได้นะ คนคนนี้เป็นความรักทางไกลในโลกออนไลน์หรือชาวต่างชาตินะคะ <coughs> ความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณเป็นยังไงบ้าง เก้าถ้วย แปดเหรียญ สิบไม้เท้า โอ้ เขารู้สึกว่าเราทุ่มเทกับเขา แต่บางทีมัน มันเยอะไป สิ่งที่เราพยายาม สิ่งที่เราทำ อยากให้เขาเห็นความรักนู่นนั่นนี่ แล้วแต่หลายๆสิ่งหลายๆอย่างหรือบางอย่าง ความใส่ใจของเราเนี่ย บางทีเขารู้สึกว่ามันเยอะเกินไป ซึ่งมันทำให้เขารู้สึกว่า มันเป็นการกดดันเขาทางอ้อมหรือเปล่า หรือทางตรงหรือแล้วแต่ก็ตาม แต่มันเป็นการกดดันแน่นอนนะคะ สิบดาบ เขาไม่อยากทำให้คุณเสียใจนะ มันเหมือนเป็นการให้ความหวังคุณ แล้วมันทำให้คุณ เอ่อ ให้เขารู้ว่าคุณเนี่ยน่าจะจริงจังกับเขามากๆเลยแหละ แต่ตัวเขาเองอะนะคะ ยังเป็นเก้า เก้าถ้วยอยู่ ยังไม่ได้แบบว่า ซีเรียสในเรื่องความรักขนาดนั้นนะ ฝั่งคุณนะคะ เดท อืม Temperance เก้าดาบ เก้าดาบ King of Cup อืม คุณก็กลัวว่าเขาจะหายไปจากเราไง เราเลยจะต้องทุ่มเทหรือการพยายามหรือการใส่ใจกับเขาเป็นพิเศษ นะคะ เราพยายามที่จะปรับความ ความต่าง เพราะว่าระหว่างคุณกับเขาจะมีความแตกต่างบางอย่างเกิดขึ้นอยู่ อย่างเช่น ความเชื่อศาสนา ความชอบ เอ่อ สัญชาติ ต่างๆ ก็แล้วแต่หรืออาจจะเป็นในเรื่องของฐานะ แล้วแต่คนนะคะ มันมีความแตกต่างกันอยู่ แต่คุณก็พยายามที่จะปรับสมดุล พยายามจะเข้าใจในตัวเขา พยายามที่จะ หรืออาจจะเป็นช่วงเวลาก็ได้นะคะ ในบางคน เราเช้า เขาดึก อะไรอย่างเงี้ยนะ เราพยายามจะเข้าใจตรงนี้นะคะ อืม สิ่งที่อยู่ในใจเขาสี่ดาบ เรื่องความรักเขาไม่ได้ตื่นเต้นอะไรขนาดนั้นอ่ะ เขาชิลๆเฉยๆ แล้วเขาก็ยังไม่ได้เจอคนที่เขาตกหลุมรักขนาดนั้นด้วย ที่มีอยู่ก็คือคุย ก็เป็นคนคุยแบบคนคุยจริงๆอ่ะ อืม นะคะ ทุกคนเลย ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณเอง หรือว่าตัวเลือกที่เขามีก็ตามนะคะ เขาแค่รู้สึกว่าคนไหนที่เขาอยากจะคุยเขาก็คุย คนไหนที่ เขาไม่ได้อยากคุยเขาก็ไม่ ไม่ ก็ไม่คุย ก็อยู่ที่การลงทุนของแต่ละ ตัวเลือกที่มีต่อเขาด้วยนะคะ บทสรุป Emperor โอเค เก้าไม้เท้า คุณรู้สึกได้เลยว่าคนคนนี้เนี่ย น่าจะมีบางอย่างปกปิดปิดบังคุณอยู่ คุณคิดว่าเขาน่าจะมีครอบครัวอยู่แล้ว นะคะ คุณคิดว่าเขาน่าจะมีครอบครัว มีแฟน มีอะไรเป็นตัวเป็นตนอยู่แล้ว ซึ่งมีไหม ถ้ามีก็จะเป็นเกี่ยวกับคนเก่าๆมากกว่า ซึ่งอันนั้นน่ะมันไม่ใช่ปัญหาหลักเลย ปัญหาหลักก็คือเขายังไม่ เขายังไม่คลิก และเขายังไม่เจอคนที่ถูกใจแบบใช่จริงๆ อืม นะคะ เขาก็เลยยังไม่ได้คอมมิตเมนต์กับใคร ขอเพียงโอกาส move on ผิดไปแล้วนะคะ ถ้าเราไปกดดันเธอ ไปใส่ใจเธอเยอะเกินไป เราก็ขอโทษด้วย นู่นนั่นนี่อะไรก็ว่าไปนะ Romantic feeling flirt engagement เราต้องการการ commitment จากเขา แต่จะต้องมีการ flirt เกิดขึ้นหรือการแบบ กันหยอดบ้างอะไรบ้าง หรือสร้างโมเมนต์ที่มันดีๆ ระหว่างกันสักหน่อย แต่ก็ต้องดูจังหวะเวลาด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเราจะ ไปแบบไปหยอดในผิดจังหวะ ผิดช่วงเวลา มันจะก็จะกลายเป็นเรื่องราวของความรำคาญได้ หรือว่าความกดดันอย่างที่เขารู้สึกอยู่ในช่วงไพ่ที่มันขึ้นมาเมื่อสักครู่ก็ได้นะคะ โอเค คลิปของกันก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณในทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ